ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกปากีสถาน
ผิด
ปารีส
ผิด
ปราจีนบุรี
ผิด
ปลาอะไร
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ ปลาวาฬมึงใหญ่กว่า ปากีสถาน
ใช่
คือคำตอบมึงถูก
ใช่ถูก
ปลาอะไรปากมิด
ปลาปากเล็ก
ผิด
ปลาอะไร
ปลาช่อน
เพราะ
ปลาช่อนต้ม
ปลาอะไรปากเล็ก
ปลาอะไรปลาบู
ผิด
ผิดอีกแล้วปลาอะไร
ปลาทู
พอเนาะ
ปลาอะไรปากใหญ่ที่สุดในโลก
มีใจคอมึงไม่ได้เข้าเรื่องหรือเข้าราวเลยเนี่ย อะไรอีกทีว่ามา
ปลาอะไรปากใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาวาฬ เอ้า กูใจหายกูกลัวมึงตอบปลาลา นี่ถูกเหรอโอ้ยโชคดีพอได้ฉลาดเลย